นี่คือ1ใน100โรงแรมที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นค่ะ
いらっしゃいませ。こんにちは。
Hotel Shoho เรียวกังเมืองมัตสึโมโตะจังหวัดนากาโนะใกล้คามิโคจิเขามีล็อบบี้อยู่บนเขาว่ากันว่าสูงเท่าโตเกียวสกายทรีเลย ว้าว วิวจาก terrace มองเห็นเทือกเขา Japan Alps ได้ และมองเห็นได้จากห้องพักทุกห้องด้วย จะแช่เท้าในออนเซ็นแล้วชมพระอาทิตย์ตกสวยๆก็ดีนะ ห้องที่บีมพักคือใหญ่มาก นอนได้ทั้งครอบครัวเลย จะนอนเตียงหรือจะนอนฟุตงแบบญี่ปุ่นก็ได้ แต่มาถึงญี่ปุ่นทั้งทีใครยังไม่เคย อยากให้ลองนอนแบบฟุตงกันดูนะ มันสบายมาก ห้องบีมมีออนเซ็นส่วนตัวด้วย จะลงเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ที่นี่เขาก็มีออนเซ็นบ่อรวมหลายบ่อมาก แถมมีบ่อ private สำหรับคู่รักหรือครอบครัวให้เช่าด้วย และถ้ามาพักเรียวคังแบบนี้ต้องกินอาหารเย็นของเขานะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่น อาหารคอร์สไคเซกิ อิ่มจุกมาถึงคอเลยค่ะ ส่วนอาหารเช้าที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์มีให้เลือกเยอะจนตกใจ ใครจะไปเที่ยวคามิโคจิ หรือแวะมาเมืองมัตสึโมโตะมาพักกายพักใจให้สบายกันได้ที่นี่นะคะ Hotel Shoho เที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องลองพักโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นกันดูสักครั้งนะ มีรถรับส่งฟรีจากสถานีมัตสึโมโตะด้วย